สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ TuktaThailand จะพามาเที่ยวนะคะ วันนี้พามาที่ iconsiam นะ จะบอกว่าเราเริ่มมาจากประตูทางเข้าเลยเดี๋ยวเราไปดูงานโอท็อปกันนะคะ ด้านหลังนู้นจะบอกว่าวันนี้นะคะมีงานเกี่ยวกับนะคะ มหกรรมผ้าพื้นเมืองนะคะ สินค้าโอท็อปที่อยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย มาค่ะมาค่ะ ตามมาตามมา นี่นี่นี่จะบอกว่าออกมาจากพ้นประตูแล้ว โอ้โห สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นงานฝีมือหัตถกรรมนะคะที่นะคะที่สวยงามมาก แต่ว่าอยากให้ดูซุ้มประตูด้านหลังที่ตาเพิ่งออกมาดีกว่าซุ้มนี้ตาจะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก ถ้ามองไปก็ไม่รู้เลยนะ เหมือนเราอยู่ที่วัดเลยนะเนี่ย <laughs> เออเขาทำประตูซุ้มต้อนรับได้สวยมากเลยนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ iconsiam เป็นประตูฝั่ง G นะคะนี่ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูนี่บรรยากาศรอบๆเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพามาเที่ยวพามาช็อปนะคะ พามากินนะคะ นี่มาดูกันนี่ด้านหลังตานะคะ ก็จะเป็นงานนะคะ งานหัตถกรรมนะคะ มีทั้งมีทั้ง ของกินของใช้นะจ๊ะ แล้วก็งานฝีมือด้วยเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่เยอะแยะเลย เดี๋ยวตามไปดูกันนะ ก็จะมีเกี่ยวกับกลุ่มอาชีพนะคะ หลายๆ จังหวัดที่เข้ามาทั่วไปเลย เดี๋ยวไปเดินดูก่อนเนาะ ไปเดินดูเครื่องหัตถสาน ก็จะเป็นงานร้านลานเมืองหนึ่งเนาะ อันนี้เนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ มีพวกจักสานทั้งหลาย แล้วก็มีพวกผ้าไหมผ้าจากหลายๆ จังหวัดนะคะ ทั่ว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 ทุกภาคของประเทศอยู่ที่นี่นะ
วันนี้อายุอะไร วันนี้คุณพ่อทำอะไร
อันนี้มีกลุ่ม ชุมชนแต่ละจังหวัดนะคะมา
โอเคนะคะก็จะได้ออกมาเป็นลายแบบนั้นนะคะ เป็นแต่ว่าวันนี้คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่
ก็จะขึ้นภาพเป็นวิถีชุมชนครับ
เป็นวิถีชาวบ้าน
ครับวิถีชาวบ้าน
เป็นความเป็นอยู่นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อุ๊ยคุณพ่อใช้อะไรทำบ้างเนี่ย
กาวลาเท็กซ์แล้วก็เป็น เอ่อกาบข่า
ก็คือเป็น
ครับข่าที่มันแห้ง
เขาเรียกอะไรวัสดุธรรมชาติ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เราก็นำมาสร้างประกอบก็จะคิดภาพออกมาคุณพ่อคิดนานไหม
มันก็ วิถีชาวบ้านไม่นานครับ
ไม่นานเลยเราสามารถจินตนาการได้เลย
ครับเดินผ่านทุ่งผ่านป่าตรงไหนก็
นี่ค่ะมันอยู่ในความทรงจำของคุณพ่อออกมาก็จะ แบบนี้สวยอ่ะเป็นแบบภาพที่มีมิติแล้วก็ที่สำคัญทำจากวัสดุธรรมชาติด้วย
ครับใช่ครับ
ใครอยากจะซื้อนะคะไปตกแต่งที่บ้านร้านค้าร้านกาแฟหรือนะคะอยากจะซื้อเป็นของฝากนะคะงานมงคลต่างๆเนี่ยค่ะหิ้วไปได้เลยคุณพ่อบอกว่ามีคนโทรมาสั่งทำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเขาก็จะเอารูปมาแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยทำให้นะคะแล้วก็มีส่งไปถึงบ้านด้วยไหมพ่อ
ครับ ได้ครับส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงบ้านเลยเพราะฉะนั้นใครอยากจะเห็นงานฝีมือแบบนี้ใกล้ๆ
บ้าน
ถือว่าถือไว้สิถ้าจะถ่ายจะได้ถ่ายตัวเองสวยๆ
อำนาจเจริญนะคะส่งอย่างนี้
ถ่ายอัดคลิปลงก็ได้เหมือนป้ามรรัตน์อ่ะ
อ่ะแนะนำสินค้า
เออพี่เพลงก็เดิน
แล้วค่ะ
เออเร็วค่อยๆสิลูกอย่าเร็ว
ค่ะ ค่ะ กระเป๋า รองเท้า คือเอามาแปรรูปได้หมดเลย จากเสื่อตกนะคะเริ่มต้นจากที่เป็นเสื่อตกนะคะมีมาเป็นกระเป๋าบ้างรองเท้าบ้างเอ่อที่
ที่พี่ถ่าย ถ่ายอะไรนะ โอ้ยถ้าบางครั้งก็พูดตรงไปพี่อย่าโกรธนะที่ถ่ายเมื่อวานนะที่ถ่ายสวยนะแต่แก้วอยากให้พี่พูดแบบเป็นธรรมชาติพี่พูดแบบเก๊กไป
อ๋อ
พี่ถ่ายออกมาโคตรสวยเลย
มากมีประมาณสิบใบสิบแบบซื้อถูกสุด สามร้อยห้าสิบนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณแม่ขายรา
ตรงเห็นตัวเหมือนการ์ตูนเนี่ยเออตัวการ์ตูนตัวนี้เห็นแล้วก็เอ๊ะว่าเป็นยังไงคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าตัวนี้เขาอ่านว่าเป็นตัวเต้นโตนะคะเขาเรียกว่าสัตว์ป่าหิมพานต์เป็นสัตว์สี่เท้าบางตัวมีขนยาวปุกปุยบางตัวไม่มีขนนะบางตัวก็มี หัวคล้ายเลียงผานะคะบางตัวก็มีหัวคล้ายมังกรส่วนบริเวณปากนะคะมีการออกแบบให้ขยันนะคะและคาบสิ่งของได้นะคะมีเรื่องเล่าว่าตัวเต้นโตในสมัยพุทธกาลว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้านะคะเสด็จไปแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาและทรงจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระพุทธองค์เสด็จลงสู่โลกมนุษย์ใน วันเทโว โรหณะสัตว์ทั้งหลายในป่าหิมพานต์ก็มารับเสด็จกันแต่ละตัวก็แสดงความลิงโลดดีใจเมื่อมนุษย์มาเห็นเข้าก็จดจำมาจำลองเป็นการแสดงตัวเต้นโตซึ่งเป็นการแสดงของชาวไทยใหญ่ค่ะส่วนตัวที่สองนะคะถ้าเป็นฝั่ง ซ้ายมือนะคะฝั่งซ้ายมือซ้ายมือของตาหรือว่าขวามือของท่านผู้ชมนะคะเขาตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวผึ้งลานนานะคะตัวผึ้งเนี่ยคือหนึ่งในห้าเครื่องสักการะล้านนาที่มีมาแต่สมัยโบราณในอดีตนะคะเครื่องสักการะเหล่านี้นะคะจะทำขึ้น จากวัสดุที่ใช้ในวิถีชีวิตแล้วนำมาประดิษฐ์ให้วิจิตร งดงามกว่าเดิมซึ่งซึ่งต้นผึ้ง ก็คือการนำไข่ผึ้งป่ามาปั้นชุบใช้แม่พิมพ์มะละกอดิบและแกะสลัก นำมาจัดใส่ภาชนะให้เป็นทรงพุ่มยอดแหลม สมัยก่อน สมัยก่อนนั้น เครื่องสักการะทั้งห้าอย่างหมากสุ่มหมากเบงต้นดอกต้นผึ้งและต้นเทียนใช้ถวายบรรดากษัตริย์ล้านนาพระพุทธเจ้าและพระเถระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะ